ต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นช่วง International News นะคะ และดิฉันจะทำให้ใครบางคนได้รู้ว่า professional คืออะไร เข้าสู่ช่วง International News ภัยแล้งทำเพชรระดับแม่น้ำในน้ำอเมซอนลดความที่สุดในรอบ40ปีทำให้ประชาชนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าระดับแม่น้ำในแม่น้ำอเมซอนโอเคได้ทำสถิติลดต่ำสุดในรอบ40ปีแล้วหลังจากฤดูแล้งในอเมริกาใต้ในปีนี้มีระยะเวลา เหี่ยวนานกว่าปกติ